สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงมาให้ดูนะครับมาให้ชมกัน นะครับว่า ของเก่า <coughs> อายุหลายร้อยปีหน้าตาเป็นยังไง นะครับ นี่คือพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ แหล่งที่มาคือได้มาจาก คนที่เคยดูแลปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ที่เราใช้คำเรียกว่าปู่นะครับ ท่านก็เคยอยู่กับปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นะครับเคยอยู่ กับปู่เอี่ยมคอยปรนนิบัติประมาณนี้ครับ เก็บไว้รุ่นลูกนะครับเก็บไว้รุ่นลูก ลูกของปู่นะก็เก็บไว้โอ้นานพอสมควรนะนะ เสร็จแล้ว ลูกชายของปู่ก็มีมีลูกชายอีกทีหนึ่ง นะคือคนที่เอามาให้ผมนี่แหละครับ เอามาให้ผมนี่แหละนะครับก็เป็นคนเก็บคนสุดท้าย นะ เขาก็เป็นนายทหารรักษาพระองค์นะครับเขาเป็นนายทหารรักษาพระองค์ นะเป็นนายทหารรักษาพระองค์ อยู่สมัยโน้นเลยครับ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะ ทีนี้ เขาก็เก็บไว้แล้วเขาก็เป็น ร่างของ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงด้วยนะ เออเวลาวันอาทิตย์ เวลาวันอาทิตย์เนี่ยถ้าไม่ใช่วันพระ ปู่ก็จะลงทรงเพื่อ รักษาคนช่วยคนประมาณนี้ครับ แต่ถ้าวันอาทิตย์จังกับวันพระปู่ก็ก็ไม่ได้ลงนะไม่ได้ลงเพราะท่านก็ จะขึ้นไป ที่บนสวรรค์นะเนาะภาษา เราพูดแบบนี้นะครับ ทีนี้ปู่เอี่ยมก็ ก็ก็อยู่ที่บ้านเนี้ยเยอะเลยเยอะเลย แต่ทหารคนนี้ไม่สามารถจะจะเอาไปจำหน่ายหรือขายให้ใครได้ นอกจากใช้วิธีการทำบุญ นะ ทหารเพื่อนๆเขา หรือว่ารุ่นน้องเนี่ยจะจะมาบูชาเนี่ยเขาไม่ให้นะครับปู่เอี่ยมไม่ให้ ให้เป็นลักษณะที่ว่า เขาเรียกอะไรเดียเขาเรียกว่าทำบุญด้วยทำบุญด้วยประมาณนี้ครับนะปู่เอี่ยมไม่ไม่ให้ขายประมาณนี้ครับ หรือไม่ให้คนอื่นเช่านะครับนะ แต่ก็เอามาให้ผมเยอะเลยนะแต่ก็เอามาให้ผมเยอะเลย นะ หลายองค์อยู่หลายองค์นะครับมีมีอยู่หลายองค์ นะครับ เนื้อด้านหลังก็เหมือนเหมือนกันนี่นะครับเนื้อด้านหลังก็เหมือนเงี้ยผมก็เลยไม่ได้พลิกให้ดู เดี๋ยวเวลาไปโพสต์แล้วเดี๋ยวด้านหลังมาโชว์อีกนะ เออด้านหลังก็เหมือนกันเงี้ยครับนะด้านหลังก็เหมือนกันนี่เนี่ย ลักษณะของลักนะเป็นอย่างนี้เนี่ย เออทีนี้ปู่เอี่ยมก็เห็นว่าผมนะทำ ทำความดีนะท่านก็เลยเลือกเลือกที่จะให้ผม มีมากกว่าใครประมาณนี้ครับ แล้วก็เลยแล้วก็เลยได้มาหลายองค์ อันนี้คือลักษณะของ พระปิดตาของปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ อันนี้คือลักษณะของพระปิดตาของปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ อ่า แล้วก็เป็นแบบนี้ครับ องค์นี้จะแตกไปหน่อยนะองค์นี้จะแตกแตกไปหน่อย แตกร้าวไปหมดเลยเนี่ยแห้ง แห้งจัดนะครับ แตกร้าวหมดเลย แต่ก็ใช้ได้นะครับแต่ก็ใช้ได้นะ องค์นี้ยังไม่เคยขึ้นจอถ่ายรูปก็เข้าสักทีเลยนะวันนี้ก็เลยเอามา ทำ YouTube ซะเลยนะครับ <coughs> เดิมทีองค์เนี่ยไปอยู่กับน้องชายทหารนะประมาณสิบหก สิบหกปีนะครับสิบหกปี เสร็จแล้วนึกยังไงรู้มาเปลี่ยนเอาพระองค์ใหม่ไป พอมาเปลี่ยนผมก็เลยได้องค์นี้เลยครับนะผมก็เลยได้องค์นี้เลยเพราะว่า พี่ชายเขาหรือว่าทหารรักษาพระองค์ก็เอามาให้ผมองค์นี้เลยครับ นะอันนี้เป็นมรดกตกทอดจากคุณปู่ที่ทันหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงคือเป็นลูกศิษย์นะ แล้วมาคุณพ่อแล้วก็มาทหารรักษาพระองค์นะซึ่งอายุก็ใกล้ๆกับผมนะนะ ก็เลย ก็เลยมาให้ผมนะครับ นะผมก็เลยเป็นเจ้าของลายต่อไปนะครับ เป็นเจ้าของลายต่อไปไม่ทราบว่าใครจะเป็นเจ้าของต่อไปไม่รู้นะ ปู่เอี่ยมก็ ก็จะให้คนอื่นได้มีสิทธิ์ที่จะบูชาไปจากผมได้นะครับ นะปู่เอี่ยมอนุญาตแล้วแหละตอนนี้นะครับ แต่ท่านรอเศรษฐกิจดีๆสักหน่อยประมาณนี้ครับอันนี้คือปิดตาของปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงคือทุกคนอยากได้ใฝ่ฝันอยากจะได้แต่ไม่ง่ายนะครับหายาก มีเงินยังไม่ได้เลยครับมีเงินยังไม่ได้เลย ต้องมีบุญบารมี ถึงจะมีโอกาสได้ นะครับองค์นี้ ผมได้มาด้วยบุญบารมีการทำความดีนะครับปู่ก็เลยเห็นใจอยากมาอยู่ด้วย นะครับนี่คือ พระปิตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีนะครับ นะ ใครอยากชมนะครับก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับอยากชมนะครับ ใครมีบุญบารมีมีตังก็ติดต่อได้นะครับ พอดีแกะกล่อง ออกก็เลย <coughs> แกะตลับใหม่ก็เลย ก็เลยเอามาให้ชมซะเลยนะ ปู่ยิ่งว่าอยู่ว่ามันแกะแล้วแกะอีกอยู่นั่นแหละใช่ครับนะแกะกล่อง แกะใส่ตลับใหม่ <coughs> ตกแต่งอย่างนี้เนี่ยเนาะผมก็ ช่างใส่มาเอียงเอียงเอียงก็ไม่ชอบก็ต้องใส่ใส่ใหม่มาถอดใส่ใหม่นะครับประมาณนี้ นะครับ นี่คือลักษณะของลักษณะองค์ของท่านจะเป็นอย่างนี้นะครับ รูปร่างเหมือนตุ๊กตาเลยว่าวว่าวจุฬาเนาะ ทำน้อยปู่ทำไม่มากหรอกครับนี่คือ พระปิตาผู้เอี่ยมวัดสะพานสูงทุกคนก็ใฝ่ฝันแต่หายากนะครับมีน้อยสร้างน้อย ไม่ได้สร้าง <coughs> เป็นวาระอะไรท่านว่างท่านอะไรท่านก็ทำทำทำไปไว้ประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ก็ลูกศิษย์ได้เยอะนะครับลูกศิษย์ได้เยอะคนอื่นก็ก็ได้อยู่แต่อาจจะไม่เยอะไม่หลายองค์นะ คืออาจจะได้ไปองค์สององค์อะไรเงี้ยแต่ลูกศิษย์จะได้เยอะนะหลักสิบขึ้นประมาณนี้ครับเพราะนั้นมีแล้วก็อยากมาเอามาให้ชมนะครับ เออใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับแต่องค์นึงโอ้หลายบาทนะครับหลายบาท หลายตังค์เลยหลายล้านนะครับหลายล้านนะครับ อ่า นะอันนี้เป็นองค์ ที่สวยงามองค์หนึ่งนะครับโอ้โหเก่าจนแตกลานหมดแล้วเนี่ยนะแห้ง แห้งเหลือเกินนะครับ ใครชมก็ได้เป็นความรู้นะครับลักษณะนะครับ ลักษณะของพระปิตาของปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหน้าตาจะเป็นงี้ครับ นะ ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับมีคลิปดีๆใหม่ๆก็จะให้ชมเยอะนะครับ นะตระกูล ของหลวงพ่อเดิมนี่ ปิตาปู่เอี่ยมนี่นะโอ้โหเยอะๆครับไอ้พระที่หายากๆของผมมีเยอะเลย นะครับ นะเออ ถ้าใครอยากดูอยากชมก็ตอนต่อไปคลิปต่อไปก็ดูได้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้มีเปี่ยมวัดพานสูงไว้บูชานะครับ โอ้ป้องกัน อะไรอะพวกปืนผาหน้าไม้นี่ดีจังเลยนะพระของท่านนะเนาะ เออสุดยอดจริงๆนะพระของปู่เอี่ยมวัดพานสูงเมตตามหานิยมพร้อม คงกระพันชาตรีนะครับเมตตามหานิยม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ